อาทิอิมัสมิงกายเย ในร่างกายนี้มี อิติ ดังนี้แล สาธยายเพื่อให้เกิดความสะอิดสะเอียน ว่ากายนี้มีแต่ความสกปรกน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำเมือกน้ำมูกน้ำไขข้อ ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในตัวเรา เวลาสวมแมสก็จะได้กลิ่นปากกลิ่นตัวที่ออกมาจากท้องออกมาจากไส้ออกมาในจมูกของตัวเอง มาอยู่ในถุงเล็กๆตรงแมสที่จมูกเราก็เห็นได้ชัดว่า มีแต่ของสกปรกทั้งวันทั้งคืนถ้าไม่แปรงฟันไม่อาบน้ำ ก็รังแต่จะสร้างความเหม็นฟุ้งไปหมดทั้งตนเองและบุคคลอื่นเมื่อกายนี้ของเราเป็นอย่างนี้กายอื่นก็เป็นอย่างเดียวกัน ที่เห็นว่าสวยสดงดงามเหลือเกินก็เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นหากไม่แปรงฟันไม่อาบน้ำเพียงแค่ข้ามวันก็จะเห็นได้ชัดว่าซากศพชัดเจน เพื่อให้จิตจะได้คลายความยึดมั่นถือมั่น จิตจะได้คลายความกำหนัดยินดีเมื่อจิตคลายความกำหนัดจิตก็ตั้งมั่นและโอกาสบรรลุธรรมก็มีได้เมื่อภาวนาให้มากเข้า